พี่น้องเราจะจบปีนี้แบบไหนขึ้นอยู่กับท่าทีของเราและขึ้นอยู่ว่าเรารู้จักใคร เราจะเดินแบบไหนในปีหกสี่ เราจะทิ้งอะไรไว้ในปีหกสาม และเราจะก้าวไปข้างหน้า แบบไหนขึ้นอยู่กับเราในเวลานี้ว่าพี่น้องชัดเจนขนาดไหนในการที่รู้จักกับข่าวประเสริฐของพระเจ้าแต่เรารู้อย่างหนึ่งว่า วันเวลาที่ผ่านมา สิ่งที่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องในคริสตจักรแห่งนี้คือการเห็นการเป็นใจเดียวกัน ทุกคนยินดีในพระพรของอิมมานูเอลที่อยู่ในชีวิตของท่าน พี่น้องเห็นการร่วมใจของพี่น้องที่ผูกพันกับผู้นำผูกพันซึ่งกันและกันเรารู้ว่าใจเดียวหมดทั้งใจไม่หยุดยั้งของเราจะทำให้เราก้าวในปีต่อไป ในปีหกสี่ที่พระเจ้าให้เราเห็นในยึดในพระสัญญาของพระเจ้า ที่พระเจ้าบอกว่าแผนการที่เด็ดขาดของพระเจ้านั้นได้รับรองเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่และพระเจ้าจะรับรองพี่น้องที่ก้าวสู่ปีหกสี่ ด้วยใจที่แบบเป็นวันเด็ดหรือใจเดียวกันจริงๆพี่น้องมองดูคนข้างข้างๆเราบอกเขาว่าใจเดียว หมดทั้งใจ ไม่หยุดยั้ง เราจะยึดใน ซี วี ดี ไอ พี ตลอดไป เราจะก้าวต่อปีหกสี่นี้ อย่างผู้มีชัยชนะ พี่น้องเรารู้ว่านี่คือความจริงที่พระเจ้าให้กับเราเอเมนนะคะ และเราจะก้าวอย่างผู้มีข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่ชัดเจนในชีวิตเรามีข่าวประเสริฐเรารู้จักข่าวประเสริฐเรารักษาคำตอบไว้แล้วเราจะส่งต่อคำตอบและเป็นพรในปีหกสี่ บอกคนข้างว่าปีหกสี่เราจะเป็นพรต่อคนมากมาย พี่น้องมีคำตอบอย่าเอาคำตอบไว้ที่ตัวเองเราต้องส่งต่อคำตอบขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ